สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เรามาจัดเลขเด็ดให้คุณ ที่บ้านขยองนะท่านผู้ชม ที่วัดเทพชัยมงคลหรือวัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะบรรยากาศเงียบนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เนาะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาดูตัวเลขกับไม้พายนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดินทาง ไปดูตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม เราขอตัวเลขสองตัวตรงๆกับไม้พายนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าไม้พายจะให้ตัวเลขตัวไหนกับเรานะท่านผู้ชม มาขอตัวเลข มาทำอะไรครับนี่ ครับ จะมาส่องตัวเลขกับแอดมินนะครับ คลิปนี้เราขอสองตัวตรงๆนะครับคลิปนี้เนาะ เมื่อสักครู่นี้เราขอสามตัวตรงนะท่านผู้ชมให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ชอบสามตัวก็ไปดูในช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้สำหรับช่องเลขเด็ดจัดให้เราขอสองตัวตรงๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ ช่วยดลจิตดลใจให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ เพิ่มแสงก่อนนะท่านผู้ชม มันมืดเนาะ จะได้มองเห็นสว่าง เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับสำหรับสองตัวตรงๆในงวดประจำวันที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับที่ไม้พายเนาะใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์ มาบอกแอดมินด้วยนะครับว่าเห็นตัวไหนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่ไม้พายเนาะ เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับ มันหน้าคนเลยท่านผู้ชม ไป ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆดูกันก่อนนะท่านผู้ชม มองไปเห็นเหมือนเห็นเลขสี่หกท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม สี่อันนี้หกท่านผู้ชมเนาะ สี่หกหกสี่นะท่านผู้ชมเนี่ย ไปมือแอดมินนะท่านผู้ชมสี่หกหกสี่เนาะ บางทีมันสี่สองบางทีมันสี่หกนะท่านผู้ชม สี่หกหกสี่สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าแอดมินตาไม่ฝาดเนาะ บางทีเลขหกก็เหมือนเลขสองนะท่านผู้ชม แต่ตัวหน้าเป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมเนาะ สี่หกหกสี่สี่สองสองสี่เอาแบบนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลข ที่นี่นะท่านผู้ชมนะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะ สำหรับที่ไม้พายนะท่านผู้ชม สี่หกหกสี่สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะ สองคู่ชุดสวยๆจากช่องเลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชม เราจัดให้คุณแบบพิเศษสุดกว่าใครที่ช่อง เลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ เราได้สองคู่ชุดสวยๆแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ สี่หกหกสี่สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคลิปนี้นะท่านผู้ชม ใครเห็นแตกต่างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นเลขสี่หกหกสี่ สี่สองสองสี่นะครับใครเห็นแตกต่างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขในงวดนี้เนาะ แต่แอดมินจะดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขเนาะ เพื่อเห็นตัวอื่นอีกนะท่านผู้ชม มองไปตรงนี้ก็เหมือนเลขสองเจ็ดนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ สองอันนี้เจ็ดนะท่านผู้ชมนะสองเจ็ดเนาะ สองเจ็ดเจ็ดสองนะท่านผู้ชมเนาะสองสามคู่ชุดนะท่านผู้ชม เจ็ดสองสองเจ็ดสี่หกหกสี่สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหม ถ้าตาไม่ฝาดนะท่านผู้ชม เห็นอยู่สามคู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะสองเจ็ดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม สี่หกหกสี่ สี่สองสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สามคู่ชุดสวยๆจากช่องเลขเด็ดจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะท่านผู้ชม ไม่มีใครรู้ได้นะท่านผู้ชมเนาะ แล้วแต่บุญแต่วาสนาเนาะที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะครับที่เรามองเห็นก็จะเป็นเลข สองเจ็ดเจ็ดสองสี่หกหกสี่แล้วก็ สองสี่สี่สองนะท่านผู้ชมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง เลขเด็ดจัดให้เรามาจัดให้คุณถึงที่ ที่นี่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้คงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ